สวัสดีครับช่องธนดลคนขับรถบัสลำเพลิน Official ครับ อันนี้พ่ออยากกินปลาเผา ปลาเผามาแล้ว ปลาเผามาแล้วแต่ว่าจะเผาเองด้วยท่าน้
โอ ขอบคุณครับโอ้ยว่าจะหายากหาพื้นดังไฟอยู่
<laughs> FC ซื้อมาให้แล้วพี่น้อง แต่ FC อยู่นี่ละ
โอ้คือได้มี FC ดีแท้วะ
ขอบคุณครับขอบคุณมาก
คือได้มี FC ดีแท้
เป็นอย่าง
สำหรับอาหารเย็นวันนี้
เมียนท่านแรกเขาว่าเขาจะเอาซื้อแบบว่าให้เผาเอง
เอาเองหาทานหาฟืนหาไฟอีก
โอ้ FC สองอันธนดลนี่สุดยอดครับ
เมียนครับผมครับเดี๋ยวก็จะขอบคุณเขาแหละ
ครับแมน
ขอบคุณ FC ทุกคน
ได้กินได้อยู่นำก็ย้อนจังซี่ล่ะครับ
อ๋อ
ไปย้อนท่านผู้ใหญ่ใจดีแล้วครับ
เอาก็อยู่น้ำกันมีหยังก็พอก็แบ่งกินเนาะเป็นเวลา ก็นี้ก็ได้ปลาเผา
บ่แม่ นคนเผาเนี่ยครับ
ปลา
ฮะยังก่อว่าไหมดิ
บ่แม่นคนเผาเนี่ยครับ
กูได้เผา
ปลาเผา
บ่แม่น
อิหยัง
หาคนบ่เผาจะได้กินบ่เอา
ผู้ผลทาง
ปูใส่ล่ะอยู่ข้างรถดีกว่าไหม ข้างรถดีกว่า
เบิ่งดูเป็นฟ้าที่ยังยิ้มแล้ว
ข้างรถตำหุงตำเฮงข้าวเหนียวนี่ นี่แม่เออนี่
มาเด้อมา
เอ้า
เอาแถวนี้ก็ได้นี่ระวังตรงนี้
วันนี้ก็ได้อยู่พวก
นี่นี่ ลบคนแหน่จะว่า
โอ้ประตูนี้ไฟนี่ออกได้โดนลงนี่เลย
ก็ผมเสียบแล้วแต่ว่าหัวไฟมายัง แต่ว่าผมเสียบไปให้แล้ว ถ้ามันติดก็คือติดเบิด
ตอนนี้ก็นี่ครับ จักหน่อยก็สิไปอันกินข้าวกินน้ำแล้วก็สิไปอัน
เอาบ่ได้กินข้าวเนี่ย
ตั้ง
ดูฝากดูด้วยนะ
เพิ
พี่ครั่บทำไมบอมแบม
นดีใจเพิ่นจะได้กลับไปภาคอีสานแล้ว
มื้อใด
อยากเมื่อไหม
นี่
มืออื่นมือเฮือก็ได้ครับ
แม่นบ่
เมียนมืออื่นมือไทย
เมื่อฮอดผมก็ได้ไปศรีสะเกษเลยไหมผมก็กลับบ้านไหม
แม่จะสีเกตจะมีในน้ำท่วม
สิมาท่วมหยัง
แล้วเล่นที่ไสเอาวันที่ 11
เด่น วันที่11อยู่กันทรลักษ์
แล้วเราล่ะวันที่10เราจะไปอยู่ไหน
วันที่10เขาอาจจะไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะพักแรมไหม
เขาให้กลับบ้านแพงไหมหรือว่าไง
บ่ฮู้ครับ
มันคนละเส้นเด้
ถ้าครับ ถ้ามันบ่ได้วันบ่น่าสิกลับบ้านแพง
เพราะว่าคนละเส้นเนาะ
คนละเส้นครับเนี่ยถ้าออกไปนี่เขานี่ปุ๊บเขา ลงอุทุมพรเขาพอดีศรีสะเกษสอดบัตร
เมียน แล้วต้องขอบคุณที่ AP PSC เด้อซื้อปลาเผามาให้บริทายรูปเล่าไปซื้อ แล้วเราก็อยู่แถวนี้แหละ เราซื้อมาให้เยอะ ขอบคุณแล้วก็ วันนี้มีแต่แค่ปลาเผาเด้
มีหยังอีกครับ
มีลองกอง
โอ้ใสๆอยากกินลองกอง
ลองกองเดี๋ยวเอาเพิ่นบ่ได้เอามาเพราะว่าเอาไปกินเขาเนาะเดี๋ยวแป๊บนึง
ปลาเผาบ่อยากกินเขาหรอก
นี่ต้องขอบคุณพี่เขาด้วยนะ พี่เขาเอาลองกองมาให้นี่เห็นไหม
โอ้วาสนาผมเอาแค่พวงนี้ครับ
นี่ พวกนี้วะ มีลองกองครับดิอาจารย์
เด็กสี่หน่วยครับ
ได้กินเขาน้ำกัน มีผลไม้ด้วย มีร่องกอง
อันบอสเพิ่นเรียกประชุมแดนเซอร์ครับเพิ่นบ่ได้เรียกร่วม
อ่ะแดนเซอร์อย่างเดียววะ
บ่รู้เห็นเขาหันได้ว่าหยังเด้
เอาก็ต้องเว้นว่าเบิดบ่
บ่
พ่อรถอยู่พี่ รถอยู่พี่อยู่ข้างรถพี่ ไปใส่ พ่อไปใส่
นี่หยัง
เพิ่นมาหารถเขา
ใจรถเขา
รถเขาอยู่นี่ดิ
อ๋อ
รถเขาอยู่นี่
รถครัว
เออรถขั้วอยู่นี่
โอ้มากันยัง
เออคุณย่างไปพูดวันนี้ ย่างไปใส่ถามเนี่ย ฮะ จะออกกล้องบ่สันว่า ยังไม่เดี๋ยวอีกสักครู่จะไล่สด <laughs> เออนี่เขาอยู่นี่เด้อ พ่อย่างหาเขาอยู่ใส่เจ้า นี่คนเอาให้มานี่คนเอาให้เนี่ยคนเอาให้ปลาเผามานี่เนี่ย นี่มานี่มานี่เร็วมาออกกล้องแน่เร็ว นี่เด้คนให้ปลาเผานี่นี่ นี่คนให้ปลาเผา นี่พี่ FC คนนี้ให้ปลาเผานี่ อ้าว คุณไม่แก้มไปใส่ เอออย่าเฝ้าอย่าเฝ้า นี่ต้องขอบคุณพี่คนนี้นี่ปลาเผานี่
ครับ ครับ
พี่คนนี้เอาปลาเผามาให้ ยังล่องกองนี่คนนี้ล่องกองนะเนี่ย
ครับ
นี่ ลูกพี่มันไล่สดอยู่น่ะ นี่ต้องขอบคุณพี่คนนี้นะครับเอาปลาเผามาให้ กับล่องกอง เอาขึ้นหน้าจอดีกว่าเฮา โอเค
ยูทูบอ่ะ
ต้องขอบคุณเพิ่นนะเพิ่น
ไม่กินอ่ะ
ตรงนี้ว่ากินอยู่พี่เดี๋ยวรอกับข้าวมาอยู่เขา
อ๋อรออะไรกินด้วยกันหลายคน
กินด้วยกันเหมือนที่ผมไลฟ์สดเวลาเรามีเรากินด้วยกัน
อ๋อ อ๋อ
พ่อเขาไปเอาข้าวอยู่นะฮะ แล้วก็นี่เดี๋ยวยังไม่ไลฟ์สด เดี๋ยวอัดลง YouTube ก่อนแป๊บนึง นี่ก็ต้องขอบคุณพี่คนนี้นะคะที่ไลฟ์สดวันมื้อเช้าเมื่อกลางวัน
เอ็นไลฟ์อยู่อ่ะ
ยังอันนี้อัด YouTube เดี๋ยวจะลง
อ๋อ
YouTube เดี๋ยวดูเลย
เดี๋ยวสิ้นปีโบนัสเดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์
โอ้ของครับนี่
เดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์
ของครับของครับ
เยอะเยอะกว่านี้ รอโบนัส
โอ้ยอย่างแค่นี้ผมก็ดีใจแล้ว พ่อต้องขอบคุณคนนี้นะนี่
ครับสวัสดีครับ
คนเนี้ยปลาเผานี่ ที่บอกว่าปลาเผานี่คนนี้นะ
ครับ ตัวเดียวพอไหมครับ ตัวเดียวพอไหม
พอครับพอ
เดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยวซื้อมาหลายๆตัวโอ้ย
โอ้ยยังนี่
นักก้อยเหรอ
เมื่อกี้เดินไปได้ดูโอ้เมียน
ก้อยก้อย
มากินด้วยกันครับผม
ครับเอาเลยครับ
เพราะว่าถ้ามันสิมา
นี่ต้องขอบคุณคนนี้
ถ้าสิมาอยากเองมันก็ได้อยู่แต่ว่ามันใช้เวลาโดน
ว่าจะซื้อเป็นตัวเป็นๆมาเลยอ่ะ
มันไม่มีเวลาหรอกครับ
บอกให้พ่อก่อไฟตั้งไฟ
แต่ว่า
โอ้ย
รอไง
ว่าหยอกกันนะ
เราหลอกหยอกหยอกหยอก
บ่ยอมบ่แม่นครับ ถ้าบ่บอกก็บ่ได้หัวนะว่าเนาะ
เพิ่นหูอยู่ดอกว่าเฮาบ่มีเวลาปานนั้นดอก กูจะได้กินแล้วเว้ย
ใช่ เข้าใจอยู่จะเอามาเตาเอาปิ้งเตาปิ้ง
ว่าท่านเสียวนั่นอีกว่าท่านหานั่นอีก
แมน
ยังพอใส่ใกล้กันบ่นี่ก็ได้พอเฮ้ย
โอ้ลึกตรงนี้เออกลางแจ้ง
เออเดี๋ยวต่อ
แต่นั่นน้ำสาสางขึ้นวัน เอาใส่ขวดมากินกัน
เออนั่นกินเนี่ยเราก็เวลายังก็มีกับแบ่งกัน เนี่ยกินด้วยกันนี่
ลูกสาวยังไม่มา
ฮะ
คอยก็บ่ว่างเนาะ
เออเอาเก้าอี้ไหมพี่จะเอานั่งนั่งไหม
ลูกสาวยังไม่มาใช่ไหม
ยังเดี๋ยวก็มาก็จอดแถวนี้แหละ
ต้นมึงเปลี่ยนมาอย่าง
จอดน่าจอดอยู่ข้างบอสนั่นแหละน่าจะมา
เอาไว้กลับก็ได้
บอสมาแล้ว
บอสมาแล้วลูกสาวน่าจะมา อยู่แถวแถวนี้แหละนางอยู่แถวนี้แหละ
พักอยู่ใกล้
นางไม่ได้อยู่ไหนแล้วเขาอยู่แถวนี้แหละ
เอาใส่ขวดมัน
ถึงเวลาก็มา
เขาวัน
มาไปดิจัดเคี้ยวไปใช่ป่ะ
นะครับมานั่งมากินน้ำกันครับ
ครับ
มามาบุกินมากกับนางเป็นประธานนะครับ
เพราะนี่เขา
ครับเฮาพี่น้อง
ย่างไปว่างันเลยไปต้มพอดีก็เลยตลอดไปแล้ว
เป็นเห็นกระเทยเขา
เห็น
กระเทยเขา
นี่แหละมีแล้วมีก็กินด้วยกันอ่ะลองกองพี่เขาซื้อให้ด้วยเนี่ยปลาเผาปลาเผานี่
พอไหมครับกับข้าวพอไหมครับ
ครับ
โอ้ยขนาดกะเพราวันนี้นิดเดียวเองแบ่งกันกิน กินเพื่ออยู่ฮะ
อิ่มอยู่ดิ
อิ่มอยู่กินหลายคนนี่หกคนหมดเนี่ย
เขากันย่างสองเที่ยงนี่กินเที่ยงสองคนว่าแล้วกินบ่หมด
นั่งน้ำกันนี่เนาะเอาพี่น้องเอ้าโอ้
เขาเขียนในทางกล้องบ่นี่
เขียนว่า
กินผู้เดียว
กินผู้เดียวบ่มีดอกเฮามีกันกินคนเดียวกินด้วยกันอันนี้เลยไอ้
อันนี้ไม่ยังนี่
อ่ะน้ำไอ้น้ำบานเข้าตาบ่
นี่บ่หมายถึงว่าที่เปิดที่ไหน
น้ำจิ้มน้ำจิ้ม
ให้พี่น้องเด้อกินข้าวแรงครับ
คุณเอาพริกออก
กินข้าวแรงครับพี่น้องเด้อ
เอาสีกันเลยนั่น
คลิปนี้ไว้สมิธนะครับเด้อเจอขอบคุณเจ้าภาพของครับคลิปนี้บ๊ายบายครับ